เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะฮะก็อยู่กับผม FIFA Barbor Channel ครับก็ก่อนหน้าจะมาทำคลิปกัน <laughs> มีคนเคยบอกผมมาครั้งหนึ่งครับว่าไอชื่อ Channel เนี่ยมันไม่ใช่บ้าบอนะมันอ่านว่า Barber นะ
Fifabarbor.
ใช่ครับมันอ่านว่า Barber นะ
Fifabarbor.
เพราะว่าเพราะว่าผมตกตัว E ไปตัวหนึ่งเว้ยตัวท้ายสุดอะ
Fifabarbor.
มันก็เลยอ่านเป็นอ่านเป็น FIFA Barber ครับ <laughs> แม่งกลายเป็นร้านตัดผมไปละก็ต้องขอบคุณพี่ชายคนนึงนะฮะในเพจก็ donate เงินมาให้เป็นจำนวนหนึ่งครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะก็ให้ ไอ ดี มาครับมูลค่า สี่พันสี่ร้อย เอ็ม ครับเขาบอกว่าให้ลองปรับแผนปรับแท็กติกอะไรสักหน่อยนะแล้วก็ให้เงินขวัญถุงมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม ครับว่าเอาไปทำอะไรก็ทำเลยเรื่องของมึงนะ <laughs> ให้ผมจัดทีมให้ครับเพิ่มเสริมอะไรก็ตามใจผมนะก็โอเคครับตามใจใช่ไหมก็ดูจากหน้าตาทีมของพี่เขาแล้วนี่พี่แกเล่นตัว top top ทั้งนั้นเลยนะดูก็เลยได้ข้อสรุปว่าเล่นตัว top จะครบขนาดนี้ครับก็จัดตำนานแม่งเลยฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม ครับ shevchenko นะตัวนี้ฮะโหดสุดแล้วครับปังโอเคครับระเบิดเงิน ไอ ดี ไอ ดี เข้าไป หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม นะโอเคครับพอใส่ใบนี้เข้าไปก็จะกลายเป็นเวลยี่สิบเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะผมชอบมากเลยนะ ไอ ดี แบบนี้มีการ์ดวงการ์ดเวลพร้อมฮะ <laughs> ไม่ต้องไปตากตะกรรมลำบากกับเลเวลหนึ่งนะซึ่งมันเล่นได้ค่อนข้างน่าเจ็บช้ำน้ำใจฮะอึดลดใบมากจาก สี่พันสี่ร้อย กลายเป็น ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย เลยก็ว่าได้นะยืนใครยืนแทนใครดีเล่นหน้าเป้าแม่งไปเลยฮะ shevchenko ครับก็เดี๋ยวไปลุย rank กันเลยดีกว่านะอย่ารอช้าครับสำหรับแท็กติกก็ยังไม่ได้ปรับเลยแหมรีบจัดชิบหายแล้วแล้วผมปรับอันไหนได้บ้างวะนอเขาปรับ FFBB ไปครับโอ้โหน่ารักมากขอบคุณมากครับการบีบบีบช้ำน้ำใจสี่สิบไปแล้วก็ลดแนวโน้มทีมครับลงมาเป็นป้องกันนะสำหรับยืนตำแหน่งเนี่ยเอาเป็นตามแผนนะครับกองหลังนี่จะแน่นมากมากขึ้นนะโอเคครับเดี๋ยวกดออโต้สักทีหนึ่งแล้วเอาสุดยอดตำนานเรามายัดเข้าไปครับนี่ฮะตอนนี้ทีมก็แจ่มแมวมันแก้วทอดโอเคครับดีงามพระรามสี่แล้วเดี๋ยวเราไปลุยแรงกันเลยนะเฮ้ยขอปรับบทบาทสักนิดนึงแล้วกันนะกัปตันเอาเป็นอลอนโซ่เดียวตำนานนี่จุดโทษอะฟรีคิกก็คาร์ลอสไปคาร์ลอสยัดแม่งเลยโอเคครับประมาณนี้ลุย ranking กันครับทีมฝ่ายตรงข้ามก็ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินครับและดูจะเป็น full อาร์เซนอลมากมากมากครับแล้วก็ผสมตัวเถื่อนๆเข้าไปด้วยนะ Let's go มาเริ่มเกมครับ ช็อตนี้เคลียร์บอลแล้วฮะ จังหวะนี้จะบุกแล้วฮะ ติด และฟิลิปลามได้บอลมา ส่งมาตอตตี้ครับ ตอตตี้ส่งมา shevchenko โอ้โห fake shot มาหลุดเลยฮะ และจังหวะนี้ครับไม่มีใครปิดนะครับ ไอตัวประกบ shevchenko มันหลุดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ ไอสองตัวเมื่อกี้มันก็ประกบตัวอื่นอยู่ฮะ เรียบร้อยฮะ ยิงไกลโคตรคมครับ มีพลังแฝงยิงไกลด้วยนะฮะสำหรับ shevchenko ครับ แล้วช็อตนี้จะสวนกลับมาเมสซี่ครับ ไม่มีเพื่อนนะ ก็เลยรอเพื่อนก่อนครับ ลามส่งมาเมสซี่แทงมาลูกนี้ตอตติครับ หลุดแล้วยังไงตอตติยังไม่ส่งฮะ ยังไงตอตติโยกมาแล้วยิง โอ้โหติด โอ้โหแล้วดูชุดลูกนี้ฮะ shevchenko ถ้าเตะโดนที่หายแน่ๆโล่งๆ จังหวะนี้เขาบุกมาครับ แล้วดูซานเชสลากมาแล้วฮะซานเชสส่งมา แล้วเขาเบิ้ลเร็วตรงกลาง เมสซี่จะยิงครับ ติด และวิเอล่าครับก็เข้าสกัดได้ สวนกลับเร็วแล้วลูกนี้ โอ้โห หลุดทีนี้หลุดเป็นทุ่งเลยครับแผนนี้ หน้าเยอะนะ แล้วนี่ส่งมา ปัง เฮ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ จอจอ อาจจะเป็นที่ผมกดเองมากกว่านะ แม่งเอ้ย นิดเดียวเมื่อกี้ จะได้ยิงละ เนี่ยปั๊มได้ครับ แล้วยังไงฮะ สวนกลับ สวนกลับไหมไปแล้ว ตอตติส่งมาโดครับ โรนัลโดฝากมา shevchenko ตักข้ามาโดครับ โล่งๆ เป็นทุ่ง โล่งๆ โอ้โห แล้วดูโดเปิดมาลูกนี้เรียบร้อยฮะ shevchenko ตำนานนี่แบบ ไม่จำเป็นต้อง shevchenko ตัวอื่นแม่งก็มั่วเก่งนะตำนาน มั่วเก่งมากครับ แล้วลูกนี้โดลากมาแล้ว โดจี้มาแล้วส่งมา shevchenko จะ fake shot แต่ว่าติดนะครับ จะได้สวนไหมฮะจังหวะนี้ เขาส่งมาติดเราฮะ บังไว้ดี แล้วจังหวะนี้กรรมการก็เป่าไหมเป่าแล้วฮะ <laughs> ครึ่งหลังกันต่อครับ จังหวะนี้เบียด ฟิลิปลาม และเบล โอ้โห เกือบครับ เกือบแล้ว แมงชนเสาโชคดีไป แล้วได้สวนเลยครับ จังหวะนี้ตอตติปากข้ามมา shevchenko โอ้โห หลุดเป็นทุ่งครับ แต่ดูกองหลังแม่งวิ่งไวจังวะ และตอตติก็ทำหมูหกครับ จังหวะนี้มาอีกแล้ว เปิดมา นี่ฮะอลอนโซสูงกว่าแล้ว shevchenko ได้ช็อตมาหนึ่งที แล้วยังไง แล้วยังไง หลบมาแล้วยิง โอ้โห นี่ฮะ มีความเร็วนะ shevchenko ครับ ต้องบอกว่าแม่งเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากนะในงบนี้ผมชอบนะ แม่งเหมือนรีวิว shevchenko อะแม่งยิงอยู่คนเดียวฮะ ตอนนี้ shevchenko คนเดียวก็สามลูกแล้วครับ จังหวะนี้ฟิลิปลามจิ้มมาได้ฮะ ฟิลิปลามเปิดมาครับ ตอตติ ตอตติเปิดข้ามมาแล้วดูโรนัลโดครับ ไปแล้วฮะตอตตักให้ shevchenko อย่างนี้จะเหลือไหมไม่ฮะ เรียบร้อย จับบอลสองทีแล้วยิงเลยนะ คมนะ จากที่จากที่ลองเล่นมานี่คมมากครับ แล้วก็ประทับใจนะ ยังไม่เคยทำรีวิว shevchenko ครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็พิสูจน์ได้พอสมควรนะ ไปเล่นมายิงไปสี่ลูกแล้วเนี่ย ในเกมนี้ แล้วดูจังหวะนี้มาโก้ลอยส์โอ้โห เกือบโดนนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งดวงเขาเหมือนจะไม่ได้ยิงนะ แม่งก็ไม่เข้าสักทีครับ แล้วดูตอตติครับ ลูกนี้ลากมาโล่งๆเลยฮะ ไปแล้วตอตติยังไงตอตติจิ้มมา แล้วดู shevchenko ยังไงครับ ไม่ทันนะ แต่โกเขาเปิดพลาดมาแล้วลูกนี้โดต้องต่อให้ได้ครับ ส่งมา shevchenko หัวทิ่มไปแล้ว โดยังไปต่อ โดยิงติด แล้วดู shevchenko อีกแล้วฮะ โอ้โห ห้าเม็ด <laughs> คนเดียวห้าเม็ดครับเกมนี้นะสำหรับ shevchenko ครับ แม่งเกินไปนะ เกินไปจริงๆลูกนี้ เกมนี้ก็จบไปแบบนิ่มๆฮะห้าเม็ด แล้วดูฮะ shevchenko คนเดียวนะห้าลูกเลยฮะ ต้องบอกว่า top form นะ เพราะว่าแม่งหัวตั้งด้วยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เองนะ แล้วก็เอามาใช้เลยฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูเกมที่สองกันต่อนะฮะ ก็ลองเล่นสักสองเกมแล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี นี้ฮะ มาครับเขี่ยบอลแล้วเริ่มแล้วฮะ ไปช็อตนี้มาถึงก็โดนบุกเลยฮะ ไปแล้วแล้วดู โอ้โหเขาส่งพลาดครับ เรารีบสวนแล้วโดลากมาแล้วยิงไกลลูกนี้ อีโกอินส่งมา shevchenko โอ้โห ยิงติด <laughs> แม่งเอ้ย มันไม่มีมุมว่ะ แล้วกล้องหลังเยอะนะ จังหวะนี้คาร์ลอสเปิดเตะมุมนะ เปิดมาลูกนี้ บังเรียบร้อยฮะ โอ้โห shevchenko อีกแล้วฮะ ยิงทุกเกมครับ เกมนี้จัดแล้วฮะ เม็ดแรก เพิ่งเพิ่งไม่กี่นาทีเองนะ เพิ่งจะสิบกว่านาทีเองครับ แต่จังหวะนี้ครับ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ครองบอลค่อนข้างเหนียวอยู่นะ ดูอะ ดู โอ้โห เอามาติดครับ ลากเป็นเมสซี่เลยชิบหาย จังหวะนี้ซาตันส่งมา ตอเรสครับ ดูฮะ โอ้โห เขาจะครองบอลไปไหนฮะ แต่จังหวะนี้เจอผมแซนด์วิชใส่แม่งเลยฮะ เลยเสียฟาวนะ แล้วดูช็อตนี้ฮะ เปิดฟรีคิกมาลูกนี้ ยังไงฮะ โอ้มีเปลี่ยนตัวด้วย แล้วเปิดมาลูกนี้มง โอ้โห ดูฮะ ช็อตนี้ไม่เข้านะ ชิบหาย บุฟฟอนแม่งสักยันอะไรไว้ที่โกเหนียวชิบ เซฟไม่ได้โกก็เซฟให้ฮะ แล้วลูกนี้ปั๊มมาได้ครับ เอาแล้วฮะ โอ้โห ตัดบอลกลางสนามได้อย่างนี้ไปแล้วอีโกอินนะ ส่งมาเมสซี่ แทงมา โอ้โห หลุดเลยฮะ shevchenko โอ้โห มันจะแข็งไปไหนวะ แม่งไม่ล้มฮะ และได้ยิงเลยเรียบร้อย เมื่อกี้กล้องหลังวิ่งมาด้วยกันอยู่ดีล้มหัวทิ่มไปเฉยเลยฮะ shevchenko จริงๆมันก็ไม่ได้แบบเป็นตัวที่แบบแข็งอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้แม่ง top form เนี่ย ชนกองหลังหัวทิ่มเลย แล้วส่งมาอีโกอินนะเมสซี่ตักข้ามมา shevchenko หลุดเลยฮะหลุดเดี่ยวอย่างนี้ยังไงโอ้โหแม่ง ทำไมยิงอย่างนี้วะ ไม่ได้หมายถึง shevchenko หมายถึงกูเนี่ย <laughs> ไม่ยิงอย่างนี้ แล้วลูกนี้โอ้โห โรนัลโดล็อกมาแล้วโรนัลโดยิงโอ้โหชนเสาครับ เปิดมาโอ้โหหม่งยัดยัดเข้าไปก็ไม่เข้าครับ โกเขาก็เอาเรื่องอยู่นะ จังหวะนี้ครับจะหมดเวลาแล้วนะทดสามนาทีครับ shevchenko ตักข้ามมาโดส่งกลับมา shevchenko ล็อกมาโอ้โหติดอีก นี่เขาจะสวนแล้วก็ยังตัดได้อยู่ไปบุกต่อยังไง ยังไงโอ้โหอีโกอินแทงมาโดโดโอ้โหเรียบร้อยฮะ ครึ่งแรกเอาไปก่อนสามเม็ดครับ <laughs> อิ่มเลย มาครึ่งหลังต่อครับ จังหวะนี้ เอากองหลังเข้าไปปั๊มฮะแล้วยังไงฮะอีโกอินตักข้ามมาครับ shevchenko ไปอีกแล้วฮะหลุดมาอย่างนี้โยกมาหนึ่งทีแล้วยิงด้วยขวาโอ้โห อันนี้ลูกมันลอยไปหน่อยนะมันก็เลยไม่ไหลเข้าฮะ แล้วดูจังหวะนี้ส่งกลับมาโกฮะบุฟฟอนไปเองเลยฮะแล้วส่งมา ทีนี้อีโกอินส่งมา shevchenko ฝากเมสซี่แทง shevchenko โยกหนึ่งทีโยกอีกทีนึงหลุดแล้วยิงเรียบร้อยฮะโอ้โหมันคล่องมากเลยนะ ตัวก็ใหญ่ฮะแต่ว่าคล่องนะแล้วแบบฟึบฟับฟึบฟับได้ฮะ shevchenko ตำนาน เห็นแล้วก็อยากไปซื้อมาเล่นไอดีตัวเองเลยแม่งโหดดีนะ แล้วลูกนี้ครับสกัดบอลไว้ได้นะนาทีที่เก้าสิบแล้วฮะ จังหวะนี้โดยังไงโดแทงมาโอ้โหอีโกอินนะแม่งอึดชิบหายอ่ะวิ่งแซงเฉยแล้วยังไงชิปข้ามมาชนคานโอ้โหหมดเวลาเลย <laughs> ลูกสุดท้ายอ่ะ ความจริงยิงก็เข้าแล้วจะโชว์เฟี้ยวฮะจะชิป โอเคครับก็จบกันไปนะสำหรับไฮไลท์ทั้งสองเกมฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะก็ลองเอาแผนนี้ไปปรับใช้ดูว่าแผนนี้เอาเรื่องนะบอกเลยว่าเอาเรื่องครับมีโดนใบแดงไปด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ตัดมาให้ดูแม่งเอ้ยคาร์ลอสโดนใบแดงครับโอเคเกมนี้ก็ shevchenko ครับจัดไปสามเม็ดนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บายครับ